ยุคนี้ใครก็อยากเปิดร้านกาแฟ อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ คนติดตามเป็นแสนเป็นล้าน แต่เดี๋ยวก่อน หรือกว่าจะมีคนตามเยอะๆ กว่าจะได้งานรีวิว แก้ดับหนึ่งดับสอง ตุยเย่กันพอดี ไม่สำคัญว่า taste ที่สร้างหรือร่างที่เป็น พอยุคนี้มีรายได้ทางเดียวมันไม่เลิศแล้วอะก็ใครๆยุคนี้เขาก็หารายได้กันด้วยมือถือเครื่องเดียวกันทั้งนั้น แต่ที่เลิศที่สุดอะก็งาน Affiliate กับแบรนด์สินค้าชั้นนำเนี่ยแหละ เลิศยังไงนะหรอ อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง Affiliate เนี่ยก็แค่ใช้ชอบแล้วก็แชร์ ทั้งสนุกแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่รายได้เนี่ยฉ่ำมาก ไหลมาเรื่อยๆเลยจ้า แต่ต้องเลือกแบรนด์ให้ถูกก่อนนะ จะออกแรงทั้งทีก็ต้องเลือกดีๆกันไปเลย เลือกยังไงจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยเลือกแบรนด์ที่มีสินค้า mass และดีจริง เพราะถ้าเกิดของดีหมดแล้วก็ต้องซื้อซ้ำ แอบกระซิบให้ครีมกับอาหารเสริมอะขายได้เพียบ เพราะคนยุคนี้ไม่ว่าจะเพศไหนวัยไหน ก็อยากสวยอยากหล่ออยากสุขภาพดีกันทั้งนั้น ตลาดใหญ่มากแม่ 2. เลือกแบรนด์ที่ให้ค่าแนะนำสูง แต่ไม่ใช่แค่ในระยะสั้นนะ ต้องให้ได้ในระยะยาวด้วย ก็ลองคิดดู ถ้าเราไม่มีลูกค้าประจำก็ต้องออกแรงเยอะๆไปตลอดปะ แต่ถ้ามีแบรนด์ไหนที่ช่วยให้ลูกค้าซื้อซ้ำช่วยให้เรามีคนบอกต่อ รายได้เราก็จะไม่ได้หยุดอยู่แค่ครั้งเดียว 3. เลือกแบรนด์ที่ worldwide ที่ไม่ใช่แค่คนไทยรู้จัก หรือขายได้เฉพาะในประเทศ แต่เราแนะนำต่อบอกต่อแล้วก็ขายได้ทั่วโลก อันนี้เด็ดสุด เราสามารถสร้างลิงก์ส่งให้เพื่อน กดสั่งซื้อได้ง่ายๆ จากที่ไหนก็ได้ บริษัทส่งของตรงให้เลย ไม่ต้องเหนื่อยแพ็คเองด้วย เราเลือกแบรนด์ Nu Skin เพราะตอบโจทย์ทั้ง 3 ข้อ สินค้าเขาน่ะเหรอ มีตั้งแต่อาหารเสริม โปรแกรมดูแลรูปร่าง Personal Care Skin Care Beauty Gadget และสินค้าอีกเกือบ 200 รายการเลยนะ นี่ยังไม่นับรวมสินค้าทั่วโลกกว่าอีกพันรายการเลยนะ ที่สำคัญเขามีแอป Vela Stella Connect ทั่วโลก ใช้ง่ายมาก ดาวน์โหลดฟรีอีกด้วย นอกจากเรื่องรายได้ยังดูแล Affiliate แบบเราด้วยทริปท่องเที่ยวแบบ Exclusive อย่าลืมว่าเราไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ เพราะแบรนด์ทำให้หมด ทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ Work from everywhere ได้จริง นี่แหละ Work Life Balance ที่ตามหา มาใช้ชีวิตตาม passion ไม่ใช่ตาม pattern กับแบรนด์ Nu Skin รออะไรอ่ะ สมัครเลย